คลิปนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ผมถ่ายคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตอนนี้กำลังจะเก็บอุปกรณ์นะครับตอนนี้อยู่ในห้องพักนะครับผมเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะแพนห้องให้ดูนะครับว่าอุปกรณ์ในห้องตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับซึ่งผมนำอุปกรณ์มาอัดเสียงทั้งหมดนะครับ เออคลิปนี้เราก็ตั้งกล้องไว้เลยแล้วก็ warm ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีสคริปต์แล้วเพราะว่าไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วไงวันนี้เสร็จสคริปต์ไปหมดแล้วนะครับก็เลยทิ้งท้ายอัดสดๆนะครับโซโล่กีตาร์แบบเนี่ยทิ้งทวนไปเลยนะครับก่อนเก็บของ อ่า ลองเล่นเป็นเพลงทั่วๆไปบ้างดีกว่าเมื่อกี้ส่วนใหญ่จะ improvise นะครับ เออทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้จะได้อะไรจากคลิปนี้ไหมเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูอุปกรณ์กันนะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่บนเตียงนอนนะครับมีกุหลาบแดงไว้ด้วยโอ้โหสีสันสวยงามเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไหนๆก็ทำคลิปขึ้นมาแล้วเดี๋ยวขอพูดเทคนิคกีตาร์นิดหนึ่งแล้วกันนะครับคลิปนี้จะได้แบบมีประโยชน์มีสาระมีอะไรบ้างเนาะไม่ไม่ใช่แบบมาโซโล่อย่างเดียวนะครับอ่าโอเคผมจะลองเล่นสำเนียงที่ผมเล่นบ่อยนะครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยผมจะชอบเล่นพวกโน้ต flat five นะครับแล้วก็พวกโน้ต chromatic ขั้นนะครับพวก chromatic scale ที่เรา warm นิ้วกันเนี่ยแหละ อ่าผมจะค่อยๆเติมลงไปในช่องว่างของแต่ละสเกลนะครับอย่างเช่น A minor อ่าเนี่ยนะครับอย่างผมเติมตรงเนี้ย ซึ่งตรงนี้ก็คือ flat five blues scale อ่าแล้วก็เติมตรงนี้ chromatic scale อย่างเงี้ยครับเป็นตัว sharp เจ็ดนะครับซึ่งถ้าเราจะนับเป็นทางทฤษฎีเนี่ยมันก็นับได้แบบ flat five sharp เจ็ดนะครับแต่ว่าถ้าเราจะนับแบบว่าบ้านๆเลยอ่ะมันเป็นโน้ตทุกตัวที่เรียงกันอ่ะก็นับเป็น chromatic ก็ได้นะครับเข้าใจง่ายๆนะครับ อ่านะครับเนี่ยเติมเติมลงไปนะครับแล้วก็เล่นช้าบ้างเร็วบ้างนะครับเล่นได้หมดแล้วก็ตรงเนี้ย flat five ที่ผมใช้บ่อยก็คือลูก speed อ่าตรงนี้มันก็คือ flat five ครับแล้วก็มันจะโน้ตติดกันแต่ว่าเราเล่นย้ายตำแหน่งสาย อ่าย้ายไปสายสองเนี้ย แล้วก็เล่น speed เร็วๆอ่ะ อ่าแล้วก็ค่อยๆต่อเข้าไปสายล่างๆอะไรก็ว่าไป อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นบางส่วนเล็กๆน้อยๆที่ผมเล่นบ่อยนะครับแล้วก็พวก sweep tapping อะไรต่างๆ อะไรพวกนี้แนวตั้งแนวนอนผสมกัน นะครับซึ่งมันก็เป็นแบบ basic มือกีตาร์ร็อกอะไรปกตินะครับทั่วๆไป อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเล่นออกมาให้มันแบบดุดันอะไรเงี้ยเล่นให้เสียงมันเคลียร์ๆนะครับไม่ใช่แบบว่า tap ทีแล้วแบบ อะไรแบบนี้คือฟังไม่รู้เรื่องเลยคือเสียงมันรกๆนะครับแล้วก็ต้องพยายามบล็อกมือซ้ายมือขวาด้วยนะครับ อ่าหรือว่ากลับนิ้วอย่างเงี้ย อ่านะครับก็พยายามบล็อกมือซ้ายมือขวาเหมือนกันครับผม อ่าหรือว่าลูกสไลด์เป็นคู่สาย อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าพวกลูกดันสายแบบวีดวาดวีดวาดประมาณนี้ที่ผมเล่นบ่อยๆอ่ะ อ่าเหมือนกับว่าไม่ได้แบบกดอยู่กับที่แล้วแบบดันอ่ะ จะเหมือนแบบมาเลยอ่ะ มันจะออกวิวอะไรเงี้ยแบบโอ้โหสะใจมาก จะทิ้งการไว้บาโต้ให้มันสะใจนะครับเพราะว่าถ้าเราวีดมาแล้วอ่ะ เนี่ยมันก็แค่แบบโน้ตค้างไว้มันยังไม่สะใจนะมันก็ต้องไว้บาโต้แบบ เห็นไหมโอ้โหแบบดูแบบ พลังมากพลังขยี้มาก โอเคประมาณนี้แล้วกันครับอ่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศเนี่ยโอ้โหซึ่งตอนนี้มันเกะกะรกไปมากเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับมันก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้อ่ะเดี๋ยวแพนกล้องไปดูครับเริ่มที่ดอกไม้นะครับดอกนี้อ่ะแล้วก็ฝั่งนี้นี่ นี่ก็คือโน้ตบุ๊กนะครับอุปกรณ์ที่เราบันทึกเสียงกันนะครับผ่าน interface นะครับ Audio Interface แล้วก็นี่ใช้ตัวนี้เป็นลำโพงฟังนะครับเป็นมอนิเตอร์ฟังเสียงตัวเองนั่นเอง แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋ากล้องครับกระเป๋าอุปกรณ์กล้องนี่ครับก็จะมีแบบไมค์มี wireless มีเลนส์มีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้โทรศัพท์ชาร์จแบตอยู่ครับ อันนี้กุญแจรถครับผมอ่าเมาส์ครับโอ้โหฝั่งนี้อะไรไม่รู้เนี่ยเป็นเสื้อผ้าครับเสื้อผ้าอันนี้ยังไม่ได้จัดเลยเตรียมจัดเก็บแล้วอันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่สัมภาระนะครับมีล้อเลื่อนได้นะครับอันนี้กระเป๋า อ่ะฝั่งนี้จะเป็นกีตาร์โปร่งนะครับ เพิ่งไปถ่ายงานกีตาร์โปร่งมาแล้วก็นำกีตาร์ไฟฟ้ามาด้วยที่เล่นเมื่อกี้นะครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหมมันจะเห็นห้องน้ำเลยผมยังไม่ได้รูดม่านข้างในปิดนะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ อ่าโอเคมาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ห้องสะอาดมากเลยครับทุกคนอันนี้เป็นทีวีผมปิดเสียงไว้ครับแล้วก็อันนี้แอร์นี่ข้างบนมีตุ๊กตาด้วยทุกคน เนี่ยปิกาจูนะครับน่ารักเลย อ่าแล้วก็เป็นกระจกโอ้โหอันนี้ก็เละเทะเลยนะครับผมนี่ครับกระเป๋าผมแล้วก็พวกแฟลชไดรฟ์พวกอะไรต่างๆนะครับอันนี้ตู้เย็น อ่าฮิตาชินะครับผม อ่ามาดูฝั่งเตียงนอนดีกว่า นี่มีนกเพนกวินน้อยด้วยนะครับน่ารักมากนะครับกีตาร์นะครับที่เล่นอยู่เมื่อกี้เนี่ยวางค้างไว้อย่างนี้เลย นะครับอ่าแล้วก็หมอนเตียงนอนนี่มีไฟหัวเตียงด้วยเทพเลยเป็นไงครับผมและนี่ก็คือห้องพักนะครับที่ผมมาพักผ่อนแล้วก็อัดงานเพลงต่างๆนะครับอุปกรณ์ก็เนี่ยอยู่กองอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับอ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเพนกวินน้อยครับผมก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วไงทำไปหมดแล้วก็เลยถ่ายเล่นๆนะครับแบตกล้องยังเหลือนะครับ อ่าโอเคนะครับเล่นทิ้งท้ายสักหน่อยนะครับผม พอดีเมื่อกี้ยังกดอัดค้างไว้อยู่เลยนะตอนที่แพนกล้องไป โอเคประมาณนี้ครับยังไงก็เดี๋ยวเตรียมตัวเก็บของแล้วนะครับผมแล้วก็เตรียมตัวอาบน้ำนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับผม เย้